นี่นะคะทุกคนวันนี้หนิงก็ พาขับมอเตอร์ไซค์นะคะ ขับมอเตอร์ไซค์มา ชมวิวมาอะไรตามที่ต่างๆนะคะ ตามวิถี ชาวบ้านตามวิถีชนบทนะคะ นี่นะคะทางไปท่าเรืออ่าวน้ำเมานะคะ นี่นะคะค่ามอเตอร์ไซค์นะคะก็เราก็เช่าเอานะคะ ก็จะมีคันละ 250 คันละ 300 นะคะ แล้วแต่รุ่นของมอเตอร์ไซค์แล้วแต่ความใหญ่นะคะ เราก็มาเลือกได้เลยนะคะ สำหรับหนิงเช่ามาวันนี้ที่หนิงเช่ามาก็ราคา 300 บาทนะคะ เพราะว่า สามีขับนะคะหนิง สามีขับเราก็เลือกเอาคันใหญ่นะคะ คันใหญ่เหมาะสำหรับฝรั่งนะคะ นี่จ้าเราก็เลือกเอาได้เลยนะคะ ตามความเหมาะสมของเราได้เลย เรา ชอบแบบไหนคันใหญ่คันเล็กแบบไหนเขามีให้หมดนะคะ คันใหญ่สำหรับฝรั่งก็มีนะคะ มีเยอะนะคะ ก็ราคาก็จะแล้วแต่รุ่นแล้วแต่โมเดลแล้วแต่ซีซีแล้วแต่เครื่องของมอเตอร์ไซค์นะคะ นี่นะคะการที่เรา เช่ามอเตอร์ไซค์ขับมันก็ง่ายนะคะ มันง่ายตรงที่ว่า เราอยากไปไหนเราก็ไปอย่างนี้นะคะ นี่นะคะมาถึงตรงนี้ก็จะมีป้ายรับฝากรถทุกชนิดนะคะ มอเตอร์ไซค์10 บาท รถยนต์ 50 บาท รถบัส150นะคะ รถไฟฟรีนะคะ เครื่องบินก็ฟรีนะคะ ใครมีรถไฟมีเครื่องบินก็มาจอดที่นี่ได้ฟรีเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรขำๆคลายเครียดนะคะ ก็คือ ก็คลายเครียดดีนะคะ เวลาได้อ่านก็ มีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะนะคะ นี่จ้า การที่เราเช่ามอไซค์ขับก็ดีนะคะ เราแบบว่าไปไหนมาไหนเราสะดวกอีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่ต้องรอแท็กซี่ ไม่ต้องรอตุ๊กตุ๊กอย่างนี้นะคะ ก็คือ เราก็ขับมอไซค์เลยนะคะ เราก็สามารถไปแหล่งชุมชนไปดูวิถีชีวิต แบบว่า ตามวิถีชีวิตตามท้องถิ่นอย่างนี้นะคะ นี่จ้าการที่เรามาเที่ยวนะคะ เราก็อยากมาเที่ยวแบบว่าชมวิถีชีวิตท้องถิ่นอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ไม่ใช่อยู่แต่แหล่งท่องเที่ยวนะคะ นี่จ้า อันนี้ก็จะเป็นทางไปท่าเรืออ่าวน้ำเมานะคะ เขาบอกว่าสวยนะคะ หนิงชอบบรรยากาศแบบนี้นะคะ แถบนี้ก็จะเป็นป่านะคะ ป่าชายฝั่ง ป่าชายเลน อะไรอย่างนี้นะคะ นี่จ้า ก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ เดินไปเรื่อยๆชมวิวไปเรื่อยๆนะคะ ขอบอกว่าแถบนี้สวยนะคะ นี่จ้า จากปกติเรามาทะเลนะคะ เราก็จะเห็นชายหาดนะคะ เห็นชายหาดว่ายน้ำอย่างนี้นะคะ แต่แถบนี้จะมีต้นไม้ต้นอะไรอย่างนี้นะคะ คือสวยนะคะสำหรับหนิงหนิงชอบนะคะ หนิงมองว่าสวยสวยธรรมชาติสวยจริงๆค่ะ นี่นะคะ แถบนี้ก็น้ำก็กำลังขึ้นนะคะ แถบนี้ก็จะเป็นแถบใกล้ฝั่งนะคะ น้ำก็จะขึ้นจะลงนะคะ นี่เขาบอกว่าน้ำใสมากเลยนะคะ น้ำใสจริงๆนะคะ คือน้ำใส ใสน่าเล่นจริงๆนะคะ นี่มองเห็นทุกอย่างเลยนะคะ คือน้ำใสมากนะคะ แถบนี้สวยมากเลยนะคะ หนิงชอบมากเลยนะคะ นี่แถบนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่า เป็นวิถีชีวิตของคนท้องถิ่นมากกว่านะคะ นี่จ้าแต่แถบนี้ก็มีโรงแรมนะคะ มีโรงแรมมีที่พักนะคะ ถ้าใครชอบแบบว่าสงบสงบนะคะ คือชอบความสงบอะไรอย่างนี้ก็คือ หา search ที่พักแถบนี้ได้เลยนะคะ แถบท่าเรืออ่าวน้ำเมานะคะ นี่จ้าก็คือจะแบบว่าอันนี้นะคะก็คือหนิงก็เห็นนักท่องเที่ยวนะคะเขาก็มาลงเรือท่านี้นะคะ ก็เราก็จะมาได้หลายทางนะคะ คือทางแท็กซี่ก็ได้นะคะ ทางเรือก็ได้นะคะ ก็คือแล้วแต่ความสะดวกเราเลยนะคะ ว่าเราอยากชมธรรมชาติแบบไหนนะคะ ถ้าอยากชมธรรมชาติทางเรือก็มาทางเรือได้เลยนะคะ ถ้าอยากชมธรรมชาติแบบ ถ้าอยากมาไวก็มารถยนต์นะคะ นี่จ้าเขาก็จะมีรถตุ๊กๆ มีอะไรรับส่งเลยนะคะ นี่จ้านู่นนะคะก็จะมีเรือนะคะ เรือโดยสารนะคะ แต่หนิงไม่รู้ว่าตอนนี้เขายังวิ่งอยู่หรือเปล่านะคะ แต่ว่าเห็นจอดอยู่ตรงนี้นะคะ นี่จะเป็นเรือโดยสารที่จะว่าจะไปท่านั้นท่านี้นะคะ ท่านั้นท่านี้ท่านั้นนะคะ ก็คือไปเรือโดยสารได้เลยนะคะสำหรับคนเรือโดยสารก็น่าจะสำหรับคนที่อยู่ประจำที่นี่ด้วยนะคะ ก็คือโดยสารไปนั่นไปนี่นะคะ นี่จ้าก็จะเป็นเรือโดยสารนะคะ ธรรมชาติแถบนี้สวยนะคะ นิงชอบชอบนะคะ สวยมากเลยนะคะ คือน้ำทะเลก็ใสนะคะ ธรรมชาติก็สวยนะคะ นี่จ้า คนที่นี่ก็อัธยาศัยดีนะคะ ตามที่หนิงเจอนะคะ นี่จ้า ก็คือ ก็จะมีรถนะคะ รถตุ๊กๆนะคะ ถ้าเราต้องการนะคะ ต้องการรถตุ๊กๆไปส่งนะคะ เขาก็จะมีรถตุ๊กๆคอยบริการนะคะ นี่แถบนี้สวยมากนะคะ หนิงชอบมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกวิถีชีวิตมุมมองหนึ่งนะคะ ก็คือเรามาเที่ยวเราก็จะอยู่แต่ชายหาดชายหาดนะคะ สำหรับสามีหนิงแกชอบแบบว่าออกมาเที่ยวออกมาดูชีวิต วิถีชีวิตของคนท้องถิ่นอะไรอย่างนี้นะคะ นี่จ้ามันก็จะได้บรรยากาศแบบท้องถิ่นท้องถิ่นนะคะ บรรยากาศแบบธรรมชาติสวยๆชิลๆไปเลยนะคะ นี่จ้า นี่นะคะก็จะมีรถโรงแรมนะคะ โรงแรมแถบนี้นะคะเขาก็จะมารับนักท่องเที่ยวที่มาโดยสารมาด้วยเรือนะคะ นี่จ้า นี่ นักท่องเที่ยวที่มาด้วยเรือก็มีนะคะ อาจจะมาจาก ที่ต่างๆนะคะ นี่จ้าก็มีเรือแบบเรือหางยาวอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีเรือแบบโดยสารเยอะแยะมากมายเลยนะคะ นี่จ้าดูจ้าดูน้ำทะเลใสมากนะคะ ดูท้องเรือนะคะ สวยนะคะ ตรงโน้นไกลๆก็จะเห็นเป็นโรงแรมนะคะ นี่จ้า นี่จ้า น้ำทะเลใสใสมาก นู่นโรงแรมจ้า นี่นะคะ ก็จะเป็นท่าเรือนะคะ ท่าเรืออ่าวน้ำเมานะคะ นี่ ถ้าใครมาเที่ยว อ่าวนางหรืออะไรนะคะ ถ้ามีโอกาสก็ขับมอไซค์มานะคะ ไม่ไกลนะคะหนิงขับมอไซค์พวกหนิงขับมอไซค์มานะคะ ก็คือ เขาก็จะมีป้ายบอกนะคะ เราก็มาตามป้ายเลยนะคะ นี่จ้า มีเรือโดยสารด้วยนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศก็จะชิลๆนะคะ ก็จะมี ธรรมชาติมีอะไรให้เราได้ชมนะคะ แต่ก็จะแดดร้อนหน่อยนะคะ <laughs> คือบ้านเรานะคะก็จะแดดร้อนนะคะ นี่จ้าก็ สวยนะคะ แถบนี้หนิงก็มองว่าสวยนะคะ นี่จ้าแถบนี้ก็สวยไปอีกแบบ นะคะ นี่นะคะหนิงก็เดินมาชมนะคะ แล้วหนิงก็ เดินกลับนะคะ เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็พามาชมท่าเรือนะคะ พามาชมท่าเรือ พามาชมวิว สวยๆนะคะ วิวที่แตกต่างนะคะ นี่จ้าขอบอกว่า วันนี้อากาศร้อนร้อนนะคะ ร้อนมาก นี่หนิงชอบแถบนี้มากเลยนะคะ น้ำกำลังขึ้นนะคะ ตอนนั้นน้ำลดนะคะ ตอนนี้น้ำขึ้นนะคะ นี่จ้าก็จะมีต้นไม้นะคะ น้ำก็จะใสนะคะ นี่แถบนี้สวยนะคะ นี่นะคะก็จะมีกระท่อม อันนึงนะคะ น่าอยู่มากเลยนะคะ นี่ พวกหนิงก็จะเดินกลับแล้วนะคะ นี่เขาบอกว่าน้ำใสมาก เนี่ย แล้วหินเขาก็สวยนะคะ เป็นหินธรรมชาตินะคะ เป็นหินก้อนเล็กๆ สวยมากเลยนะคะ แถบนี้ นี่จ้า นี่นะคะ พวกหนิงก็กลับมาแล้วนะคะ พวกหนิงก็กลับมาหนิงก็จะพามาดู พระอาทิตย์ตกที่เดิมนะคะ ที่เดิมนะคะ พวกหนิงกลับมาอ่าวนางแล้วนะคะ ก็จะพามาชมพระอาทิตย์ตกอีกวันหนึ่งนะคะ ซึ่งหนิงก็ถ่ายคลิป วันนั้นกับวันนี้ก็คนละคลิปนะคะ อันนี้ก็เป็นของอีกวันหนึ่งนะคะ แต่ก็จะสถานที่เดิมนะคะ สถานที่เดิม มันก็เลยเหมือนเดิมนะคะ นี่จ้า พระอาทิตย์ตกสวยสวยนะคะ พระอาทิตย์ตกที่นี่จะสวยทุกวันเลยนะคะหนิงเห็นทุกวันเลยนะคะ แต่หนิงก็ ไม่ได้ถ่ายคลิปทุกวันนะคะหนิงก็ถ่ายคลิปเป็นบางวันนะคะ นี่จ้าดูท้องฟ้านะคะ ท้องฟ้าสวยมากหนิงชอบนะคะ บรรยากาศแบบว่า ชมวิวชมท้องฟ้าชมพระอาทิตย์ตกอะไรอย่างนี้นะคะหนิงชอบบรรยากาศวิวนะคะ นี่จะสวยมากนะคะ วันนี้พระอาทิตย์ตกก็สวยตามเคยนะคะ นี่จะได้มุมองศาที่สวยมากนะคะ คนมาถ่ายรูปเยอะมากเลยนะคะ ขอบอก นี่จ้าเพราะว่าเขาได้องศาที่สวยมากเลยนะคะ ดูสิคะเขา ลงกับ ภูเขาได้แบบว่าสวยสง่างามมากเลยนะคะ นี่จ้า วันนี้ก็พามาดูพระอาทิตย์ตกอีกวันหนึ่งนะคะ Ning ก็อยู่กระบี่ 8 คืนนะคะ Ning ก็ค่อนข้างจะมีคลิปเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าเราก็ถ่ายไปด้วยเที่ยวไปด้วยนะคะ นี่จ้าพระอาทิตย์ตกวันนี้ก็จะสวยนะคะ ซึ่งจะไม่เหมือนกันนะคะ กับวันนั้นจะแตกต่างกันนะคะ นี่จ้าดูแสงเขานะคะ แสงเขาก็โอ้โหสวยอ่ะ สวยมากเลยค่ะ ดูสิคะ วันนี้ก็คือจะค่อยๆลงนะคะ แล้วขอบฟ้า ขอบพระอาทิตย์ก็จะเป็นสีแดงนะคะ นี่จ้า ตกเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันนะคะ โอ้ยสวย นี่นะคะ ตะวันก็ลับขอบฟ้าไปแล้วนะคะ นี่จ้า ตะวันลับขอบฟ้าไปแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ สวยมากเลยค่ะ นี่บรรยากาศตอนเย็นนะคะ ตะวันลับขอบฟ้านะคะ ที่อ่าวนางกระบี่นะคะ หมู่บ้านอ่าวนางนะคะ แถบนี้ สวยนะคะ นี่ นี่นะคะ อิจฉาคนที่ได้อยู่แถวนี้นะคะ ได้อยู่กับธรรมชาติสวยๆนะคะ นี่จ้าบรรยากาศสวยมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า